สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับและป๋าชัยวังน้อยอีกเช่นเคย
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณป๋ามากเลยที่แบบพอวันอาทิตย์ว่างจริงๆป๋าชวนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละผมผมไม่ว่างติดงาน
<laughs>
อาทิตย์นี้ก็เลยบอกว่าป๋าครับอาทิตย์นี้ผมว่างแล้วป๋าก็เลยให้คิวผมด้วยต้องขอบคุณป๋าอีกครั้งครับ
ได้วัน วันนี้ก็สบายสบายเลยแบบหัวโล่งๆสบายสบาย
เนาะ วันอาทิตย์ บ่ายๆจริงๆวันเป็นวันปิดร้านของป๋าด้วยแหละ
ครับไม่ร้อนด้วยวันนี้ฝนฝนทำท่าจะตกแต่ไม่ตกเออมันก็เลยไม่อากาศไม่ร้อนด้วย
เว้ย ใช่ เนาะ วันนี้ป๋ามีข้อมูลดีๆมาฝากพวกเราชาว Stop Bike อีกแล้ว
ครับผม
เป็นเรื่องของการใช้งาน
อ่าเป็นเรื่องของการใช้งานอ่าอ่าให้ให้ให้โจทย์ก็คือจะให้ให้ให้ตรงกับการใช้งาน
รถสองจังหวะนี่แหละ ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าตรงกับการแบบ
modify แข่งอะไรขนาดนั้น
modify แบบแข่งอะไรเงี้ยครับก็คือแบบเอาเอาน้อง
ที่สามารถเอาไป ปรับปรุง
ๆครับ
แล้วก็ไปดูแลรักษาได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือแบบ up up ขึ้นมานิดหน่อยหรือหรือหรือพื้นพื้นตลาดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ่าจะอยู่ในแนวนี้ครับผมก็ก็คือเราจะไม่คุยเรื่องแนวสนาม
ครับ
ครับผมเพราะว่าถ้าแนวสนามน้องๆกำลังน้องๆไม่ถึงหรอก
ตังค์เยอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช้ตังค์เยอะเราคุยกันแบบเออน้องๆขี่เออหลังบ้านขี่ไปนาเงี้ย
ครับขี่ออกทริปขี่สนุกสนุกเนี้ยครับป๋าครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่องอะไรดีครับป๋าวันนี้ครับ
อ่าวันนี้ก็มีมีให้สองเรื่อง
ครับอุ้ยมีสองเรื่องด้วย
อ่าจะ มีให้สองเรื่องแต่ว่าอ่าจะพูดทีละเรื่อง
ครับ อ่ะ
อ่า
ครับ
ก็เป็นเรื่องกล่องไฟ
กล่องไฟ
ครับผมเป็นเรื่องกล่องไฟ
อีก ง่าย
และการใช้งานการดูแลรักษา
ครับ
อ่าเราไม่ได้ว่าพูดถึงเรื่องกล่องไฟ จะต้องเอาไปแต่งเอาไปใส่หรืออะไรอย่างนี้
ครับ
เราจะมาแนะนำกันว่าวิธีดูแลวิธีการใช้งานวิธีรักษา
ครับ
อ่าก่อนที่เราจะใช้งานเขาเนี่ย เรารู้รู้ว่าเขาเป็นแบบไหนหรือเปล่า
ครับ
อยู่ดีเอ่ออยู่ดีๆเราไปซื้อมาใส่เลยเงี้ย
อ่า
แล้วรถวิ่งไม่ได้น้องๆก็ปวดหัว
ครับ
อ่าเราเริ่มจากอะไรก่อน
อ่า
อ่าทีนี้ เราก็จะมาคุยกันเลยว่า สมมุติว่าน้องๆทำทำรถหนึ่งคันรถหนึ่งคันไป
ครับ
เดิมๆไปโอเวอร์ฮอนบ้านเพื่อนมาเปลี่ยนก้านใหม่ลูกใหม่
ครับ ครับ
อ่ามีตังค์หน่อยก็เลยอยาก ซื้อท่อใส่ซื้อกล่องไฟใส่
ครับ
อ่า อ่าจริงๆแล้วกล่องไฟถูกครับไฟมันแรงกว่านะถูก
ครับ
แต่โจทย์คือรถน้องๆตรงกับประเด็นที่จะใช้งานมันไหม
ครับ อันนี้ถ้าผมจำได้คือป๋าเคย ได้ให้ข้อมูล
เคยเคยให้ข้อมูลไปครั้งหนึ่งแล้วอ่า
ใช่ใช่ถ้าเพื่อนๆยังไงลองดูอีกทีหรือถ้าป๋าจะสะดวกก็อธิบายเพิ่มเติมได้ครับ
ได้ครับครับครับก็คือ เอาเอาเป็นเรื่อง การดูแลรักษาก่อน
ครับ
อ่าการดูแลรักษากล่องไฟ แต่ง ไม่ว่าสำนักไหน
ครับ
ที่คุณซื้อมานะ
ฮะ
ไม่ว่าสำนักไหนเราต้องดูจากรถเราก่อน รถเราพร้อมพร้อมแค่ไหนก็คือเรื่องพวกนี้จะเป็นใช้แบตเตอรี่
ครับ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ใช้คอยสตาร์ท
ครับครับ
อ่าจะเป็น ดีซี
ครับอ่าฮะ
อ่าเราต้องดูว่ารถเราแบตเตอรี่ดีไหม ไฟชาร์จประจำรถดีไหมมันเก่าไหม
ครับ
มันใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับ
อ่าอยู่ดีๆเออเอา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 เดิมๆน้องๆก่อนอ่าสมมติว่ารถเดิมๆน้องๆปุ๊บน้องๆขี่อยู่รถดีรถดีละ
ครับ สมบูรณ์อ่ะรถสมบูรณ์แล้ว
อ่ารถสมบูรณ์ขี่สนุกแต่รอบมันตัด
ครับ
อ่ารอบมันตัดพอขี่ไปหน่อยมันตัดรอบตัดรอบตัดนั่นแหละครับคือรถสมบูรณ์แล้ว
อืม ครับ
น้องๆนะ
ฮะฮะ
ก็ซื้อไปใส่ได้
อ
อื่าแต่ทีนี้ก็จะมาประเด็นที่สองคือรถที่ยังไม่ดี
ม ครับ
รถที่ยังกระปุ๊บกระป๊อบอยู่ยังต้องจูนต้องเปลี่ยนน้ำมันต้องอะไรอยู่
สะอึก ครับ
อยู่ดีๆน้องๆเอาไปใส่พังนะครับ
ปัญหามาแน่นอน
อ่าอ่าปัญหามาแน่นอนไฟแบตไม่เสถียรหัวเทียนไม่ดีน้ำมันยังไม่ได้
ครับ
อ่าใส่พวกนี้ไปก็คือการอ่านค่ามันก็จะอ่านตามตามการหมุนของรถ
ตามอ่าครับ
กระจุกกระจักกระจุกกระจักกระจุกข้างในบ่อยๆเดี๋ยวก็เสียครับ
ทำให้กล่องเสียเลย
ใช่ครับอาจเสียหรือเสื่อมหรือเสียไปเลย
อืม เข้าใจแล้วครับ
ก่อนอื่นที่น้องๆจะใส่ก็คืออย่างที่ผมแนะนำไปทีแรกก็คือรถน้องๆต้องค่อนข้างเสถียรก่อนเสถียรจากของเดิมประจำรุ่น
ลองสมบูรณ์ก่อน ครับ
กล่องเดิมไฟเดิมอะไรเงี้ยเครื่องยนต์สมบูรณ์เออขี่ได้เว้ยขี่ลื่นเว้ยขี่สนุกแต่ไฟมันตัด
ครับ
อ่าซื้อไป
แต่รอบมันตัดแค่นั้นเอง
อ่าแนะนำซื้อใส่ได้เลย
แต่ผมนิดนิดนึงเบรกนิดนึงนะอาจารย์เออป๋าครับ
ครับครับ
ผมเพิ่งเห็นโลโก้ <laughs> เพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกตโลโก้
ครับ
โอ้ยมีมีโลโก้ในเสื้อด้วย
อันเนี้ย อ่าก็อยาก
ครับ
คือทำอะไรก็อยากให้มันมีแบรนด์ของตัวเองเวลาน้องๆพูดจะได้ตรงประเด็น
ครับ
อ่าไม่ต้องโยงไปหาคนอื่นมาที่ผมเลย
ครับ
จากผมไปหนึ่งมันเป็น เป็นอะไรสองมันดีหรือไม่ดี
ครับ
มันจะได้ตรงตัวเลยไม่ไม่ต้องไป
ครับ
หาคนอื่น
ครับ
อ่า
อืม
ก่อนผมขายผมก็จะแนะนำก่อน ผมไม่ใช่ว่าโทรมาซื้อกล่องปุ๊บผมขายเลยนะ
อืม คุยกันก่อน
ผมไม่ขายนะผมถามจู้จี้เลยล่ะ
ครับ
รถเป็นยังไงรถอะไรรถยังไงแบตดีไหมอะไรดีไหมรถขี่ได้หรือยัง
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมุติว่ารถยังไม่ดีรถยังขี่ไม่ได้รถยังมีปัญหาอยู่
ครับ
อ่าไอผมขายผมได้เงิน ถูกไหมแต่ถ้าน้องๆซื้อไปเสียบแล้วมันบุ๊บมานี่
เรียบร้อยมา
ใช่
จะซวยเรา
ใช่ครับ แน่ครับ
คราวนี้ผมขออนุญาตถามนิดนึงครับ
ครับ
ถ้าสมมุติรถสมบูรณ์แล้วเราเอากล่องไฟเวอร์ชันเนี้ย
ครับ
ไปใส่
ครับ
วิ่งได้เท่าไหร่ครับป๋า
ผมว่ามียี่สิบ
นะ
มียี่สิบเลยครับ
ครับ มีเพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอน
ครับยี่สิบผมจะไม่ให้แต้มแบบโอ้ยแบบเหมือนคนขี้โม้นึกออกไหม
ครับ
อ่าอันนี้เราพูดกันตรงๆนะ
ครับ
ห้าสิบหกสิบเพราะเราอยากขายของไม่ใช่
ครับ
ผมให้ยี่สิบถ้าคุณได้สามสิบคุณก็ได้เยอะกว่าคุณได้สี่สิบคุณก็ได้เยอะกว่าใช่แต่ผมว่ามันกระตุ้นมาอย่างน้อยๆก็ยี่สิบมันขึ้นให้แน่
ถือ ถือว่าได้โบนัสอ่ะ
จากจากเดิมๆที่มันเป็นอยู่
อืม ครับ
อ่าสมมติว่ารถ standard เสถียรแล้วอ่าน้องๆเอาไปเสียบปุ๊บนี่ยี่สิบผมให้ก็ผมให้เลย
อ่า อ่า
มียี่สิบแน่นอน
ครับ
น้องๆก็จะพอเสียบปุ๊บอ่ามันจะเผาไหม้แรงขึ้น
ครับ
น้องๆต้องเพิ่มน้ำมัน
ฮะ
พอเพิ่มน้ำมันปุ๊บการระเบิดมันแรงขึ้นอ่าเครื่องยนต์เดิมนะที่เราคุยกันเนี่ย
ครับใช่ครับ
อ่ารอบมันก็จะตึง
อืมอืม
พอตึงเราก็ต้องไปลงสเตอร์อีก
ครับ
พอรถมีการลงสเตอร์ก็คือรถจะเพิ่มความเร็ว
อ่าอ่า
รถจะทำความเร็วเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าก็คือคุณประสิทธิภาพของกล่องไฟที่มันไปช่วยเครื่องยนต์
ครับ อืม
ครับผม
อืม แล้วนอกจากเรื่องของการดูแลในเรื่องของแบต แล้วก็ในส่วนระบบไฟอื่นๆแล้วมันมีส่วนอื่นอีกไหมครับป่าที่จะต้องดูแลเพิ่มเติมเนี้ยครับ
ดูแลเพิ่มเติมก็คือเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์กระตึกกระตักกระตึกกระตักสมมุตินะเป็นที่เครื่องยนต์อาจจะซีลรั่วหลีดพังหรือคาบูไม่ได้
ครับ ครับ
มันก็ยังมีผลกับตัวนี้อยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมจะคุยว่ารอบรอบ เอารถเดินเสถียรแล้วเอาไปเสียบก็คือค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเสียบ
ครับ อืม
แนะนำให้แล้วอายุอายุงานของกล่องมันจะนาน
ครับ
จะอยู่ได้นานเลยอย่างผมใช้เนี่ยผมก็พูดเลยว่า
อ๋อ
ยี่สิบกว่าปี ทุกวันนี้ผมให้ให้น้องอีกคนหนึ่งไปกล่องใบนั้นก็ยังอยู่
สเปคเรานะครับป่า
สเปคเราอะครับยังอยู่ครับยังไม่พังด้วยเพราะมีการดูแลเรื่องแบตเตอรี่
อ๋อ
อ่าสวิตช์
อ๋อมันสำคัญ
อ่าสวิตช์ off run ทุกอย่างก็คือเมื่อเราจอดรถแล้วอะไรแล้วก็ดึงฟิวออกปิดสวิตช์กุญแจ
ครับ
ก็คือไม่ให้ไฟแช่เลย
อ๋อไม่ให้ไฟมันแช่กล่องนะ
ใช่ครับแต่เมื่อเราจะใช้งานคุณภาพแบตก็ต้องเต็ม
ครับ
อ่าแล้วแล้วทุกอย่างมันจะหมุนเวียน perfect ของมัน
อื
แต่ถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งที่มันเพี้ยนไปอย่างเช่นไฟชาร์จเกิน
ม ครับ
อ่าอันนี้ผมเคยทำรถที่ที่ที่บ้านเนี่ย แล้วรถมันแปลกเร่งยังไงก็แปลกจับคันเร่งจาก สองพัน นี้พอกดตุ้มนี่หมื่นห้าหมื่นหกเลยพอกดตุ้มนี่หมื่นห้าหมื่นหกเลย เออเราก็บอกเอ้ยมันเป็นอะไรน้ำมันก็เยอะแล้วน้ำมันนี่แบบโอ้โหจะใช้ดอกสว่านเจาะกันแล้วอ่ะ
โอ
ก็เลยมาเช็คแบต
้
อ่าตัวมิเตอร์วัดแบตให้ตัวร้อยกว่าบาท
ครับ
เอามาแปะหน้ารถเลย นู่นน่ะ ยี่สิบกว่าโวลต์น่ะ
โหแรงจัด
โอ้แรงจัด
โห
ครับก็เลยมาแก้ไขเรื่องไฟชาร์จ
อ๋อ
อ่าก็คือเหมือนเหมือนคุณภาพของแผ่นชาร์จเสีย
ครับ
แต่มันยังชาร์จอยู่
อ๋อ
มัน overcharge อ่ะ
มัน overcharge มา
ครับวัดดูมันยี่สิบสี่กว่ายี่สิบสี่โวลต์อ่ะ
โอ้
แล้วกล่องเร่งแบบบุ้มบุ้มบุ้มแบบอุ้ย
เหรอ
เร่งน่ากลัวไปเลยรถอ่ะ
ครับ
แต่แต่ไม่ใช่กลัววิ่งนะกลัวพัง
<laughs>
<laughs> ก็เลยมาเช็คเช็คแบตปุ๊บก็เลยมาเจอที่แบตพอเราแก้เรื่องแบตเรื่องไฟชาร์จทุกอย่างก็กลับมาปกติแล้ววิ่งได้ปกติเลยครับ
อืม อ๋อ
ก็คือมันมันก็ไม่ยุ่งยาก <coughs> ที่พูดนี้
บางทีอาจอาจจะมองข้ามกันไปใช่ไหมครับ
ใช่นิดเดียวเองก็คือการดูแลเรื่องแบตเตอรี่ก่อนอันเนี้ยกับแบตเนี่ยของของคู่กันเลย
ครับ
อ่าพอของคู่กันปุ๊บรถเครื่องยนต์หมุนเสถียรไหมถ้าเครื่องยนต์หมุนเสถียรก็ได้ใช้งานเลย
อืม
ถ้าหมุนไม่เสถียรก็อึกากอึกากอึกาก
มันก็สะดุดอยู่อย่างนั้นแหละ
ไอ้นี่มันก็ไปด้วยเพราะมันจะอ่านจากรอบเครื่องยนต์
พังด้วย ครับ อ๋อ
ครับผมอ่านจากรอบเครื่องยนต์มาอ่านจากตรงไหนก็ตรง pulser ไง
ครับอ่า
อ่ามันก็จะอ่านอยู่ตรงนั้นนะแบตมันมีหน้าที่จ่ายไฟมาอย่างเดียว
อ่า อ
ครับผม
ืมไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับรับข้อมูลมาว่าอ้าว รถมันสะดุดงี้ก็วิ่งสะดุดไปอย่างนั้นแหละ
ใช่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 เพราะว่าการหมุนของรอบเครื่องเครื่องรอบหนึ่งอ่ะก็จะแถบมันก็จะตัดผ่าน
ครับ
มันก็จะอ่านเข้ามาเก็บประจุอ่านสัญญาณในนี้
อ่า
อ่าถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาก็อึกอักก็คือเขาก็จะไปด้วย
กลาย กลายเป็นกล่องมันจำแล้วก็รวนไปเลย
ใช่ใช่ครับ
อืมมันก็คือสมองกลตัวหนึ่งเนี่ยนะครับป่าโอ้โห
ใช่ครับ แค่ดูแลรักษาอันนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากก็คือเครื่องยนต์หมุนสมบูรณ์
ครับ
อ่าน้ำมันค่อนข้างแบบใกล้เคียงพอดี
ครับ
แบตเตอรี่เต็มคุณใช้ไปเถอะ ยังไงก็ไม่เสีย
อืม
แต่ถ้าถ้ารถกระอึกกระอักรถยังรวนอยู่อะไรอยู่น้องๆฝันว่ากล่องต้องดีกล่องใส่กล่องแล้วต้องแรงเอาไปเสียบปุ๊บพักเดียวเรียบร้อยครับเดี๋ยวมีเคม
เรียบร้อย ครับ
<laughs> พักเดียว
ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนกับเออถ้าแบตไฟเริ่มอ่อนอะไรอย่างนี้ก็ควรจะรีบเปลี่ยน
ใช่ครับแบตเริ่มอ่อนรถมันก็ขี่ไม่ออกละเราก็เริ่มรู้ละกดกดไม่ออกละเริ่มรู้ละจากที่เราขี่ปกติเนี่ยถ้าแบตมันอ่อนรถจะกดไม่ออกละ
อ่าครับใช่ไหมครับ ครับ อืม ครับ
อู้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 แบบเร่งไม่สุดปลายอ่ะ
อ่า นะเผื่ออันนี้เป็นอาการเอาเอาไว้เผื่อเพื่อนๆที่อาจจะไม่เคยเจอแล้วเพิ่งจะมาเจอก็จะได้เป็นข้อมูล
ครับครับ ครับผม
ว่าเวลารถมันวิ่งกึกอักเนี้ยเออมันมันก็มีส่วนเรื่องของแบต
ครับเช็คเช็คตัวอื่นก่อนเลย แล้วก็แนะนำน้องๆก็คือแบบว่าถ้าถ้าทำรถแบบบ้านๆนะนะ
ครับ
ให้เอาของเดิมเสียบก่อน
ครับ
ถ้าถ้าของเดิมเสถียรอันนี้เสถียรแน่
ฮะ
แต่ถ้าของเดิมเสถียรเสียบรายนี้แล้วไม่เสถียร <laughs> มันแน่
มันด้วย
<laughs> มันแน่แน่ มีสองอย่างจะกลับกัน
เออครับโอ้ยแต่โลโก้สวยนะ
ครับ
นะครับก็เลยป๋าก็เลยเอาเอาเป็นข้อมูลที่ พวกเราอาจจะมองข้ามเอามาบอกกันประมาณนี้นะฮะแล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมครับป๋าครับ
ครับ อ่าก็
นอกจากกล่อง เห็นบอกว่าอะไร
นอกจาก นอกจากกล่องก็เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเรื่องท่อกับการการทำทำลม ไอดีไอเสียในเครื่องยนต์
ครับ
เพราะเรื่องกล่องไม่มีอะไรอันนี้ผมวันนี้มาพูดเรื่องกล่องเรื่องการดูแลรักษา
ดูแล ครับ
ไม่ใช่ว่ามาใส่แล้วแรงไม่แรง
ครับ
<laughs> เรา
อ่าแค่การดูแลรักษา
เราคุยแค่การรักษาครับผม
ก็เป็นข้อมูลการดูแลรักษาแบบง่ายๆแหละที่ที่ทุกคนสามารถดูแลได้
ง่ายๆครับง่ายๆครับ ถ้ารถขี่ดีๆขี่สนุกสนุกเอาไปเสียบมันก็สนุกกว่า
ครับ
ก็แค่นั้นเองง่ายๆครับ
อ๋อ
แต่ถ้ารถของเดิมกล่องเดิมยังไม่สนุกอันนี้ก็ไม่สนุกด้วย
เนาะ <laughs> ป๋าเครียดเลยนะป๋า
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับนอกจากเรื่อง ของกล่องที่หลายคนที่ชอบจะเอาไปเปลี่ยนไปไปเอาของใหม่มาใส่แล้ว
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องท่ออย่างเงี้ยครับป๋า
ครับ ถ้าเราต้องคุยลมดูดลมดันจากเสื้อก่อน เราเราต้องไปไปไปควบคู่ตรงนั้น
ครับ
ครับผม ก็ขอเป็นเป็นอีกตอนหนึ่งนะว่าเอาเรา
เป็นอีกได้
เราเอาตัดสอนนี้ไปก่อน
เนาะ
อ่า
อันนี้ก็เลยเอาเป็นเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน
ครับเพราะว่าถ้าเราพูดกล่องพูดลมจากเสื้อสูบไทยเสียเดี๋ยวน้องๆจะงง
เนาะ
แยกเลยแยกออกกันเลย
อ๋อโอเค
แล้วน้องๆไปไปทำความเข้าใจแล้วค่อยเอามารวมกัน
ครับนี่แหละครับ
<laughs> ดีกว่า
ถ้าใครขี่แล้วรู้สึกว่า รถสะดุดอย่าเพิ่งไปโมโหที่กล่องนะ <laughs> อย่าเพิ่งโมโหที่กล่อง
ครับดูที่แบตก่อนนะแล้ว
ลองไล่เช็คก่อน ไล่เช็คระบบก่อน
ดูที่แบตดูที่บันเตอร์ซีลรั่วไหมหลีดแตกไหมนมหนูเราผิดสเปคไหมอ่าไปตรวจเช็คตรงนั้นก่อนดีกว่า
ครับผมนะ นะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใน อี พี นี้แค่เรื่องกล่องนี่ก็ได้ข้อมูลไปกันไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปดูตอนหน้าว่าจะเป็นเรื่องของอะไรบ้างครับ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกเจอกันอีกที่ อี พี หน้าครับนะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ